มาเรื่องแล้วครับ ใครที่คิดว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังร้อนระอุปะทะกันอย่างดุเดือดต่อเนื่องนี่คือเรื่องใหญ่แล้ว เคนจะบอกว่านั่นมันแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งครับ เพราะมีข่าวหลุดออกมาจากวงในสุดๆว่า มหาอำนาจอย่างจีนกับรัสเซียกำลังจะเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ และเป้าหมายไม่ใช่ไต้หวัน ไม่ใช่ยูเครน แต่เป็นเพื่อนบ้านเรานี่เองครับ กัมพูชา และงานนี้อาจมีเวียดนาม ลาว หรือแม้กระทั่งเกาหลีเหนือมาร่วมวงด้วย เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง และประเทศไทยของเราจะรับมือกับวิกฤตครั้งประวัติศาสตร์นี้ได้อย่างไร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ News Vista ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลกเพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่ร้อนที่สุดในอาเซียนตอนนี้ สถานการณ์ที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าภูมิภาคนี้ไปตลอดกาล และมันเกิดขึ้นติดกับรั้วบ้านเราเลยครับ สถานการณ์ล่าสุดที่ชายแดนยังคงตึงเครียดอย่างหนักนะครับ พี่น้องคนไทยของเราในพื้นที่ยังต้องหวาดผวาจากเสียงปืนเสียงระเบิด จากการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศตอนนี้กำลังส่งกำลังใจให้ทหารของเราที่ยืนหยัดปกป้องอธิปไตยทุกตารางนิ้ว และแน่นอนครับ เราต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้สูญเสีย และเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกคน หลายท่านอาจจะกำลังโกรธกำลังสงสัยว่าทำไมปัญหานี้มันถึงไม่จบไม่สิ้นสักทีทำไมเพื่อนบ้านของเราถึงได้ทำตัวเป็นอันธพาลไม่เลือกรา เราเจรจากี่ครั้งทำข้อตกลงกี่หนุ่ม สุดท้ายก็เหมือนเดิม คือถูกหักหลังผิดสัญญาตลอด แหมมันน่าเจ็บใจนะครับ แต่เคนจะบอกว่าครั้งนี้มันต่างออกไปครับ การปะทะที่เกิดขึ้นตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องพิพาทชายแดนธรรมดา แต่มันเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่กำลังจะจุดชนวนระเบิดลูกใหญ่ที่มหาอำนาจเขาวางเกมกันไว้มานานแล้วครับ คืออย่างนี้ครับผมได้ข้อมูลที่น่าสนใจมากจากแหล่งข่าวในแวดวงความมั่นคง เขาบอกว่าตอนนี้มีตะฮารุกาตหรือความเคลื่อนไหวทางทหารที่ผิดปกติมากในประเทศลาวครับ จีนกับรัสเซียกำลังเตรียมการซ้อมรบครั้งใหญ่ในแผ่นดินลาวครับ โอ้โห แค่ได้ยินชื่อสองประเทศนี้ซ้อมรบใกล้บ้านเราขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วใช่ไหมครับ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ฟัง การซ้อมรบครั้งนี้มันเป็นแค่ฉากหน้า เป้าหมายที่แท้จริงของการซ้อมรบครั้งนี้คือ กัมพูชาครับ แหล่งข่าววงในยืนยันกับเคนเลยนะครับว่า ตอนนี้มีการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์หนักจากทั้งจีนและรัสเซียเข้าไปในลาวอย่างต่อเนื่อง และคาดว่าการซ้อมรบจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ อาจจะเป็นภายในเดือนสิงหาคมที่จะถึง และที่น่าตกใจกว่านั้นคือ ไม่ได้มีแค่จีนและรัสเซียเท่านั้น แต่คาดว่าจะมีเวียดนามและลาวเข้าร่วมด้วยเต็มรูปแบบ และอาจจะมีผู้สังเกตการณ์จากเกาหลีเหนือด้วยซ้ำไป นี่มันคือการรวมตัวของขั้วอำนาจที่ต่อต้านอเมริกาอย่างชัดเจน คำถามคือทำไมต้องเป็นกัมพูชา ทำไมต้องเป็นฮุนเซน คำตอบง่ายนิดเดียวครับ ฮุนเซนถูกมองว่าหักหลังจีนครับ คือเราต้องเข้าใจภาพใหญ่ก่อนนะครับว่า หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยจีนทุ่มเงินมหาศาลให้กับกัมพูชา เรียกว่าอุ้มชูยิ่งกว่าลูกในไส้ สร้างถนนสร้างตึกสร้างท่าเรือ คือทุกอย่างที่ฮุนเซนอยากได้ จีนจัดให้หมด เพื่อดึงกัมพูชามาเป็นพวกในเกมยุทธศาสตร์โลก แต่วันดีคืนดีฮุนเซนกลับเล่นอีกเกมหนึ่งครับ เขาไปเปิดประตูต้อนรับสหรัฐอเมริกา ให้เข้ามามีบทบาทในกัมพูชา โดยเฉพาะกรณีฉาวโฉที่ท่าเรือเรียม ที่มีข่าวว่าฮุนเซนอนุญาตให้สหรัฐอเมริกาเข้าไปใช้งาน ซึ่งมันก็คือส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของอเมริกาที่ต้องการจะปิดล้อมจีนนั่นเองครับ พอเป็นแบบนี้จีนก็รู้สึกเหมือนถูกตบหน้ากลางสี่แยก เหมือนลูกน้องที่ตัวเองปั้นมากับมือดันแอบไปจับมือกับศัตรูคู่อาฆาต มันยอมไม่ได้ครับ จีนเลยต้องหาทางสั่งสอน และการซ้อมรบที่ลาวครั้งนี้ ก็คือการซ้อมใหญ่เพื่อเตรียมบุกจริงนั่นเองครับคุณผู้ฟัง และการที่เวียดนามมาร่วมด้วยนี่ชัดเจนเลย เพราะเวียดนามกับกัมพูชาก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดประวัติศาสตร์อยู่แล้ว ทีนี้ถ้ามันเกิดการรุกรานขึ้นจริง อะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย ข้อแรกเลยและเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดคือ วิกฤตผู้อพยพ คุณผู้ฟังลองนึกภาพนะครับ ถ้ามีการบุกจากหลายทิศทางพร้อมกัน ทั้งจากลาว จากเวียดนาม กองทัพกัมพูชาที่เรารู้กันอยู่ว่าสภาพเป็นยังไง สวัสดิการก็ไม่ดี อาวุธก็เก่า ทหารหลายคนไม่มีใจจะรบ เผลอๆอาจจะเกิดการหนีทัพครั้งมโหฬาร แล้วประชาชนตาดำๆแหละครับ เขาจะหนีไปไหน คำตอบก็คือประเทศไทยครับ อาจจะมีผู้อพยพกัมพูชาหลายล้านคนทะลักข้ามชายแดนเข้ามา ถึงตอนนั้นประเทศไทยในฐานะเพื่อนบ้านที่มีมนุษยธรรม ก็คงต้องตั้งศูนย์อพยพชั่วคราวเข้าไปดูแลช่วยเหลือ แต่เราต้องชัดเจนนะครับว่า นี่คือการช่วยเหลือชั่วคราว เมื่อสงครามจบทุกคนต้องกลับประเทศ เราไม่ควรจะฉงเต๋าฟูเจอ หรือซ้ำรอยประวัติศาสตร์ เหมือนสมัยค่ายผู้ลี้ภัยหนองจานที่สุดท้ายกลายเป็นปัญหาระยะยาวให้กับเรา ข้อ 2 ความมั่นคงภายในของเรา เมื่อสถานการณ์มันบานปลายขนาดนั้น ชายแดนปั่นป่วนมีคนทะลักเข้าออก การควบคุมจะทำได้ยากมาก ผมมองว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่รัฐบาลไทย อาจจะต้องประกาศใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่ชายแดน หรืออาจจะทั่วประเทศ เพื่อให้อำนาจกองทัพในการควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นี่ไม่ใช่การทำรัฐประหารนะครับ แต่เป็นการรักษากฎหมายและความสงบเรียบร้อยของชาติในภาวะวิกฤต และที่สำคัญที่สุดคือ ท่าทีของเราต่อกัมพูชา การปะทะระลอกล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับ ว่าการเจรจาหรือทำสัญญากับรัฐบาลชุดนี้ของกัมพูชา เป็นเรื่องที่ไว้ใจไม่ได้เลย แล้วล่าสุดมีรายงานว่าอาวุธของฝั่งกัมพูชาเนี่ยยิงไปตกในฝั่งลาวด้วยนะครับ โอ้โห นี่มันคือการแสดงให้เห็นโลกเลยนะครับว่า ใครกันแน่ที่ไม่เคารพกฎกติการะหว่างประเทศ ใครกันแน่ที่ไม่ไร้ซึ่งมนุษยธรรม ยิงสเปะสปะไม่สนว่าใครจะเดือดร้อน นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ทั่วโลกเขาจะเข้าใจ และเข้าข้างเราว่า เราคือฝ่ายที่ถูกกระทำและเราป้องกันตัวอย่างมีเหตุผล ถ้าถามว่ากองทัพเราไหวไหม เคนบอกเลยว่าศักยภาพของเราเหนือกว่าทุกมิติครับ ทั้งอาวุธกำลังพลและที่สำคัญคือ ขวัญและกำลังใจของทหารเราที่รบเพื่อปกป้องบ้านเกิด ไม่ใช่รบเพื่อรักษาอำนาจให้ตระกูลใดตระกูลหนึ่ง ถ้าต้องรบกันจริง ๆ จังๆ ผมเชื่อว่ากองทัพไทยใช้เวลาไม่นานครับ ในการยุติสถานการณ์
แล้วอเมริกาจะช่วยกัมพูชาไหม แหมเคนมองว่ายากครับ ถ้าเป็นการรุมกินโต๊ะจากทั้งจีน รัสเซีย เวียดนาม ลาว พร้อมกันแบบนี้ อเมริกาคงไม่โง่พอที่จะส่งทหารเข้ามาเสี่ยงเปิดศึกใหญ่ระดับโลกเพื่อช่วยฮุนเซนหรอกครับ อย่างมากก็คงทำได้แค่ประณาม ออกแถลงการณ์คว่ำบาตรซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถ้าเรือเรียมที่อุตส่าห์เข้าไปลงทุน ก็อาจจะกลายเป็นตัวเร่งให้จีนกับเวียดนาม ต้องรีบขยับก่อนที่อเมริกาจะตั้งหลักได้ด้วยซ้ำ แล้วอนาคตของฮุนเซนล่ะ ถ้าโดนบุกจริง เคนมองว่ามีได้หลายฉากทัศน์ครับ ถูกโค่นอำนาจโดยกองทัพฝ่ายตรงข้าม หรือโดยประชาชนของเขาเองที่อาจจะมองว่านี่คือโอกาสปลดแอกหนีออกนอกประเทศไปอยู่กับนายใหม่ที่อเมริกา หรือไปลี้ภัยที่ไหนสักแห่ง เลวร้ายที่สุดอาจจะถูกจับ และถูกประหารเหมือนผู้นำเผด็จการหลาย ๆ คนในประวัติศาสตร์ สุดท้ายอาจจะมีการตั้งผู้นำใหม่ที่โปรจีนเวียดนามขึ้นมาแทน หรืออาจจะเกิดการแบ่งแยกดินแดนกัมพูชาไปเลยก็ได้ ซึ่งเคนเชื่อลึกๆนะครับ ว่าประชาชนชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อย อาจจะยินดีด้วยซ้ำหากระบอบของตระกูลฮุนจะสิ้นสุดลงสักที เพราะคนที่น่าสงสารที่สุดในเกมนี้ก็คือประชาชนตาดำๆที่ต้องมารับกรรมจากเกมการเมืองของผู้นำของพวกเขา เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เราเห็นสัจธรรมข้อหนึ่งของภูมิรัฐศาสตร์โลกเลยครับ ว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร กัมพูชาที่เคยเป็นน้องรักของจีน วันนี้กำลังจะถูกเชือดให้ลิงดู โทษฐานที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ไปเล่นกับไฟอย่างสหรัฐอเมริกา และสำหรับประเทศไทยของเรา เรื่องนี้คือเครื่องเตือนใจชั้นดีว่าท่ามกลางการต่อสู้ของพญาอินทรีกับพญามังกร การวางตัวเป็นกลางอย่างแข็งแกร่ง มีกองทัพที่แข็งแกร่งพอที่จะปกป้องอธิปไตยของตัวเองได้ คือสิ่งสำคัญที่สุดครับ เราต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ และต้องเด็ดขาดเมื่อถึงเวลาที่ต้องปกป้องผลประโยชน์ของชาติ เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครรักเราเท่าคนไทยด้วยกันเองครับ